คืนนี้เป็นคืนมาฆบูชา มาฆะเป็นชื่อของเดือน เดือนสาม บูชากันกราบไหว้เราไม่ได้กราบไหว้เดือนเรากราบไหว้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันคล้ายวันนี้ ก็ปีแรกหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ตอนบ่าย วันเพ็ญเดือนสามนี่แหละ มีพระภิกษุซึ่งเป็นพระอรหันต์ล้วนๆ 1,250 องค์ มาประชุมกันโดยไม่ได้มีการนัดหมาย พระองค์ก็เลยถือโอกาส ฉลองธรรม ที่เรียกว่าฉลองนั้น พระท่านเหล่านั้น ก็สำเร็จแล้ว ไม่มีเกียรติอะไรที่จะต้องทำสำหรับตัวเองแล้ว ทีนี้พระองค์ตั้งใจว่าจะให้พระเหล่านี้ออกไปประกาศพระศาสนา พระองค์จึงอธิบายธรรมให้ละเอียด ก็ท่านเหล่านั้นท่านตรัสรู้บางที่ก็ฟังธรรมแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง ก็ตรัสรู้เลย ส่วนความรู้กว้างขวางรายละเอียดออกไป บางที่อาจจะไม่ทราบพระองค์ก็เลยถือโอกาสสอน เพื่อจะให้ท่านเหล่านั้นออกไปประกาศ ก็รวมลงแล้วข้อสุดท้ายที่พระองค์สอนนั้นการทำจิตให้ยิ่ง นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นี่เราเรียกว่าปฏิบัติบูชา ด้วยการปฏิบัติพยายามทำจิตของเราให้มันยิ่งให้มันเป็นสมาธิขึ้นมา คือการบูชานั้นที่จะมีสองอย่างก็มีอามิสบูชาปฏิบัติ ที่บูชาด้วยอามิส มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น ที่เราเดินเวียนเทียนอยู่เนี่ย ประเพณีสมัยก่อน เวลาจะไปลาคนที่สำคัญคนที่เราเคารพ แล้วก็เวียนสามรอบก่อนที่จะไป และครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าบางที่เทวดามา เฝ้า หลวงปู่มั่น ก่อนที่จะไป ก็ทำทักษิณวัตร เวียนสามรอบแล้วก็ไป นี่เป็นสมุติของโลก ก็เป็นความ ดีงามอยู่ชนิดแต่ว่าพระองค์ก็บอกว่าในการบูชาทั้งหลายนี่ไม่ใช่บูชาอย่างเลิศหรือบูชาอย่างแท้จริง ถ้าจะบูชาอย่างแท้จริงนั้นก็ต้องปฏิบัติบูชา ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หมายความว่าไม่ได้ ทำตามกิเลสของเราไม่ได้ทำเอาธรรมสมควรแก่กิเลสเราปฏิบัติตัวเราให้มันสมควรแก่ธรรม พยายามทำจิตของเราให้ยิ่ง ก็ยกจิตของเราเหนืออารมณ์ของโลกทั้งหลาย เรื่องลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาสุขทุกข์ มันหมุนอยู่ตลอดเวลาถ้าใจของเรา อยู่ในระดับของเขาก็หมุนไปตามเขา เหมือนแมงเม่า ตัวนำไปก็ไปตามเขา แล้วก็กันไปเรื่อยๆไอ้ตัวที่อยู่ข้างหลังก็ไม่รู้ว่าตัวนำรู้หรือเปล่าว่าจะไปไหนแต่ก็เห็นว่าเขาไปก็ไปด้วยกัน นี่เรื่องของโลกเป็นยังไง ของเขาตื่นข่าวเรื่องนั้นข่าวเรื่องนี้แล้วก็ตื่นไปตามเขา แล้วสภาพจิตใจของเราเป็นยังไง ก็ตกเป็นทาสของเขาทาสของลม ที่เราทำจิตของเราให้ เป็นหนึ่ง ยกระดับจิตให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก เพราะที่เราทำความรู้สึกภายในร่างกายเรานี่ถ้าไม่เรียกว่ากามท่านเรียกว่ารูป ในความสุขของกามนั้น มันมีโทษ สารพัดโทษ บางทีกว่าจะได้มาก็ทำทุจริตบ้าง ถ้าเสื่อมไปเสียไปก็เกิดโกรธ ถึงทำร้ายกันก็มีคนที่เคยรักกันพอมันพลิกเอาแล้วเกลียดหน้ากันดูกันไม่ได้ นี่เรื่องของกามมันมีโทษ อีกอย่างนึงความสุขของกามเวลามัน วิ่งไปตามมัน ใจของเรามันมืด มันลืมหมดหิริก็ลืมโอตตัปปะก็ลืม คือความรู้สึกความ รู้ของใจมันแคบเข้าแคบมันท่านที่ท่านเรียกว่าหน้ามืด รู้อะไรนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ไอ้สิ่งที่ควรจะรู้ที่สิ่งที่ควรจะรู้ลืมหมดเลย ในสุขของกามมันมีโทษอย่างนี้เราก็พยายามหาสุข ความสุขอีกชนิดนึงก็เรียกว่าสุขของรูป เราดูลมหายใจธาตุลมในร่างกายของเรา ทำความรู้สึกของเราให้มันเต็มอยู่ในตัว ที่ท่านเรียกว่าสัมปชัญญะความ รู้ตัวทั่วพร้อม ตั้งแต่หัวไปถึงเท้าไปเท้าไปถึงหัว อวัยวะทุกชิ้น ความรู้สึกของลมในร่างกายของเราเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราทำความรู้สึกของเราให้เต็มอยู่ในร่างกายแบบนี้ ใจของเราไม่มีส่วนเหลือที่จะวิ่งออกไปข้างนอก ที่มันวิ่งออกได้มันหมายความว่า มันยังไม่เต็มอยู่ในตัว มันมีช่องโหว่ ขาดไปนู่นขาดไปนี่แล้วก็วิ่งออกเข้าออกได้แต่ถ้าว่าความรู้สึกของเรามันเต็มเปี่ยมอยู่ในร่างกาย มันเหมือนกับมือของเรา มีอะไรอยู่ในมือทั้งสองข้าง จะจับอะไรอื่นไม่ได้ เมื่อใจของเราอยู่กับลม ด้วยความสบายแบบนี้เรียกว่ามันมีอาหารเลี้ยงอย่างดี เพราะใจของเราที่มันชอบวิ่งออกไปตามเรื่องของโลกเขา เป็นใจที่หิวโหย แต่ถ้าหากว่าเรามีปิติมีสุขเกิดขึ้นภายใน ลมเข้าก็สบายออกก็สบาย ตรงไหนในร่างกายของเราที่เรียกว่าลมไม่ค่อยเดินแล้วก็นึกให้มันเต็มอยู่ในนั้น เหมือนกับว่า มีสัตว์สักฝูงหนึ่ง บางตัวก็ได้กินบางตัวก็ไม่ได้กิน มันเกิดทะเลาะกันขึ้นมาแต่ถ้าว่าทุกตัวได้กินมันก็อิ่มอยู่ด้วยกัน มันอยู่ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามแต่งธาตุลมของเราให้มันอิ่มทั้งตัว ใจของเราให้มันซึมซาบไปทั่วตัว นี่เรียกว่ายกระดับจิตของเราให้สูงขึ้น ทีนี้พอยกได้แล้วอย่าปล่อยให้มันไปทิ้งมันนะ พยายามรักษาไว้ ถึงแม้ว่าเราจะออกจากนี้ไป และเป็นวันอื่นที่ไม่ใช่มาฆบูชาแต่เรายังปฏิบัติได้ เรื่องอะไรจะทิ้งสิ่งที่ดีวันนี้ ไว้ในวัด ต้องเอาไปติดตัวไปที่บ้านด้วย ที่ทำงานด้วยที่ไหนๆก็เราก็ปฏิบัติได้ พยายามสร้างความรู้สึกให้มันเต็มอยู่ในตัว เรื่องของโลกเขาจะเห็นว่าเป็น ของที่อยู่ ใต้เราเรียกว่ามันจะเริ่มจะรู้สึกว่าเล็กลงเล็กลงเล็กลงไม่ได้ใหญ่โตเหมือนแต่ก่อน ถ้าท่านเทียบคนที่ใจสูงนั้นมันคนที่อยู่บนภูเขา มองลงไป เห็นคนข้างล่าง ที่เขาวุ่นวายกันอยู่ แต่เราอยู่เหนือเขา ก็ไม่ได้วุ่นวายไปตามเขา ก็เกิดความสลดสังเวชบ้างเกิดสงสารบ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดใจของเราไม่ได้วิ่งลงไปรวมกับเขาเราอยู่บนนี้ มองออกไปก็เห็นกว้าง กว้างใหญ่ ดีกว่าคนที่อยู่ในหุบเขาคนที่อยู่ในหุบเขาบางที่แสงแดดเห็นวันละไม่กี่ชั่วโมง ถ้าอยู่บนยอดเขามันเห็นตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นไปถึงพระอาทิตย์ลง สว่างรอบไปหมดเลย ตาของเราก็มองไปได้ไกล นี่ใจที่เป็นสมาธิ ย่อมมองดูเหตุการณ์ในชีวิตให้มันกว้างออกไป เพราะมันมีความอิ่มอยู่ในตัว ในระดับจิตของเรามันสูงกว่า นี่เรียกว่า ใจของเราเป็นอธิจิตเป็นจิตที่สูงขึ้น สูงกว่าปกติ ที่เราจะพยายาม ผลักดันให้มันสูงกว่านี้ก็ต้องใช้ปัญญา ก็ไม่ได้ทิ้งสมาธินะเพียงแต่ว่าเราก็พยายามดูแลสมาธิของเราให้มันถี่ถ้วน ว่ามีอะไรจะมารบกวน ก็บางครั้งเราอยู่กับสัญญาของลมแต่มันสัญญาอื่นเข้า มาตอม เหมือนแมงเม่าเอกมันมาตอม แสงไฟเราก็พยายามให้แสงไฟคงอยู่ในกรอบแก้ว ไม่ให้แมงทั้งหลายเข้ามา ทำลายมันได้ เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นมาว่าอะไรนิดๆหน่อยๆที่จะให้ใจของเราเขวไป เราต้องตั้งสติให้ดี พยายามรักษาอารมณ์ของเราไว้แยกจิตใจของเราออกจากอารมณ์ทั้งหลาย ที่อยู่นอกจากลมของเรา ถ้าแยกได้แล้ว อยู่ไปอยู่ไปก็แยกอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าแยกใจออกจากอารมณ์ของสมาธิอีกขั้นหนึ่ง พยายามดูขณะสมาธิของเรามันยังมีขึ้นมีลงมี ดีบ้างไม่ดีบ้างก็เอาดีก็ดีอีกแล้วเอาไม่ดีแล้วกลับไปกลับมา ความสุขของเราบางที่มันไม่เต็มเปี่ยม ไม่ถึงกับทุกข์หรอกแต่ว่ามี อะไรรบกวนนะไอ้ที่รบกวนนั่นนะแต่ถ้าบอกว่าอีกเป็นทุกข์อีกชนิดหนึ่งก็เป็นทุกข์ละเอียดเข้าไปอีก เป็นส่วนหนึ่งของสมาธิ แล้วก็พยายามดู มีสัญญาอะไรเกิดขึ้นทำให้ สิ่งที่รบกวนนั้นรู้สึกว่าหนักขึ้น แต่สัญญาอะไรที่ดับลงไป สิ่งที่รบกวนนั้นมันจะน้อยลงไป พยายามตั้งข้อสังเกต ว่าอะไรมาอะไรไป อะไรพาความทุกข์มาอะไรพาความสุขมา นี่เรียกว่าเราเริ่มจะเกิดปัญญาขึ้นมาแยกจิตออกจากอารมณ์ กระจายของเรามันจะมีตัวรู้ตัวหนึ่ง แล้วมีร่างกายอีกตัวหนึ่งแล้วก็ทุกขเวทนาก็อีกตัวหนึ่ง แล้วมีสัญญาที่วิ่งกันไปวิ่งกันมาในสิ่งสามสิ่งเหล่านี้ เราก็พยายามแยกแยะออกไป ถ้าแยกได้ ใจของเราก็เป็นอิสระถึงจะอยู่กับร่างกายที่สุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ใจของเรายังปกติได้ ไม่ขึ้นไม่ลงกับเขา เพราะเราแยกก็ได้ นี่จิตของเราจะยิ่งกลายเป็นจิตที่สูงขึ้นมา เป็นจิตที่ยิ่งขึ้นมา พอเราใช้สมาธิใช้ปัญญา อบรมจิตใจของเจ้าของ คราวนี้นี่เป็นสิ่งที่เราต้องอบรมเองนะ คนอื่นอย่างผู้เทศนี่เพียงแต่แนะนำเฉยๆว่าควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้ แต่งานจริงๆมันงานของเรา เรียกว่ามาปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า นี่ที่พระองค์ตั้งปฏิบัติบูชานี่เป็นบูชาอย่างยิ่งก็สอถึง ความเมตตากรุณาของพระองค์ คิดดูสิพระองค์ก็สร้างบารมี มากขนาดไหน แต่ที่คนอื่นจะมาบูชาพระองค์ ท่านจะเอาดอกไม้ธูปเทียนเหรอ ท่านก็ไม่ต้องการท่านได้สิ่งที่ดีกว่านั้น ทีนี้ท่านยังสงสารพวกเรา เพราะฉะนั้นต้องการให้เราบูชาในทางที่จะให้เป็นประโยชน์จริงๆกับตัวเรา ท่านจึงตั้งปฏิบัติบูชานี่แหละเป็น ปฏิบัติ การบูชาที่สูงยิ่ง เพราะเราเองก็จะได้ประโยชน์แล้วก็สืบ คำสอนของพระองค์ออกไปอีกชั่วคน อย่าไม่ตกถึงเราแล้วหายไปเลยแล้วก็เอาปู่ย่าตายายเขาก็ เห็นความสำคัญของศาสนาพุทธจึงสอนพวกเรา เราเอง ไม่รู้จะไปสอนใครก็ปฏิบัติตัวเองอย่างน้อยการปฏิบัติเป็นการประกาศศาสนาอยู่ในตัว ว่าคนที่ปฏิบัติธรรมเป็นคนที่ดีจริงมีความสุขจริงสุขุมจริง เราก็ได้ ทางโลกก็ได้ เนี่ยเพราะความเมตตากรุณาของพระองค์ มันแผ่ถึงพวกเรา เราปฏิบัติด้วยความกตัญญู ถ้าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะภาคภูมิใจ ว่าคำสอนที่พระองค์อุตส่าห์ ค้นพบ อุตส่าห์ประกาศ ก็ยังมีคนยังปฏิบัติตามจนทุกวันนี้ เอาจากนี้ภาวนาต่อ